พอหมดเวลาด้วย
โอเคต่อไปนะคะเชิญค่ะ ว่าไงชิสุกัง
วันนี้เป็นซามูไรสาว91
ขอโทษซามูไรสาว91แล้วฟันใครยัง
ยังไงก็อยู่ที่นี่
โดนฟัน
คืออย่างนี้ค่ะจะฟันเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ใกล้กัน
ชุดนี้ชุดอะไรนะ
ซามูไร
อ๋อกิโมโน แต่ทำให้พี่ชิดรักทรมาน
ถ้าเราพกของมีคมมันอันตรายถ้าเก็บไว้กับตัวอย่าฟักออกมาบ่อยนะ เนี่ย โอเค แล้วในตอนที่มาเป็นคอนเซ็ปต์นะคะเพราะมันแม่มดตอนแรกที่ถามน้องคนชื่อนะ จักริดน้องแจ็คกี้ถามว่า แจ็คกะรีนโอเคแจ็คกะรีนโหมันตั้งซะหมดเลย ทำลายเพื่อนมากทำลายน้ำมากอิจฉาสุดๆแจ็คกะรีนจะถามว่าแจ็คกะรีนทำไมออกจากบ้านมาเกิดอะไรขึ้น ถามว่าทำไม คือบอกว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยตาไปกระทบกับบันไดที่บ้านล้มนะคะสองข้างสังเกตนิดนึงใช่ไหมแจ็คกะลีนโอเคแล้วนี่แจ็คกะแล้เหรอครับคนนี้ เดี๋ยวเราจะฟังคอนเสิร์ตของแจ็คกะแล้กับแจ็คกะลีนหน่อยนะครับแล้วจักรจันทร์ถ่ายรูปอยู่กับพี่จักรจันทร์
เอา เร็วเร็วเร็วมุนินมุนิน
แต่งตัวเป็นแม่มดค่ะมีคู่ด้วยค่ะพ่อมดกับแม่มดนะคะ
ตายเหรอ
อย่าแย่งซีนอย่าแย่งซีน
ครับก็มีแม่มดกับพ่อมดซึ่งแม่มดเนี่ยก็มีทั้งขาวและก็ดำนะครับอันที่ดำก็ไม่รู้ล่ะแต่วันนี้พ่อมดขาวจะมาเสกความสุขให้ทุกคนในวันนี้ครับ
พ่อมดขาวจะมาเสกความสุขให้ทุกคนแม่มดจะแดกพ่อมดครับ อย่าเผลอ
มุนิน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 นะ
ตอนนี้ละครจบไปแล้ว เป็นแฟนแป๊ะ
แม่มดแดกพ่อมดไม่ได้เพศเดียวกัน
เธอเป็นแฟนเป๊กนะฮะลูกเอ๋ยคือลูกสาวลูกเอ๋ยลูกสะใภ้คุณสมใจนึกประหลัดสมใจนึกนะฮะ นะคะ
เองนะ
ใช่เองคนนี้อันนี้ธัญญาอันนี้ธัญญาอันนี้หายุงกินยาหาฟ้ากินยุง วันนี้มาในบ้านของน้องนภานะครับ
คอนเซ็ปต์ชุด
คอนเซ็ปต์นี้นะคะก็เป็น แรงเงานะคะที่จบไปแล้วนะคะ ก็
เป็นใคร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 
ใจนะว่าแรงเงา
ให้เขาพูดหน่อย
เป็นนพนภานะคะเมียหลวงมาแรงนะคะ
ก่อนจะเข้ามาที่นี่บอกว่าอาทิตย์หน้าบอกผู้จัดการพี่พากิ๊กได้ปะ
ทำไมทำไมนะ
ไม่เอากิ๊ก
พากิ๊กมาได้เปล่า
ขออนุญาตกลับบ้าน3 โมงนะคะ
โอเคขอบคุณมากเลย